มันง่ายที่เราจะบอกว่าเราไม่แคร์คนอื่นมากนักหรอก แต่ในความเป็นจริง เราต่างก็แคร์ค่ะ
Mind Bookshelf Podcast.
ตันเริ่มด้วยคำถามละกันค่ะ ทุกคนลองนึกคำตอบของตัวเองนะคะ อะไรคือสิ่งที่หยุดคุณไม่ให้ทำในสิ่งที่จำเป็นต้องทำหรือใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ คุณกลัวอะไรอยู่ ถ้าคำตอบของคุณเหมือนกับตาลคือ กลัวคนอื่นมองไม่ดี ตันรู้สึกว่าตันใช้เวลาและพลังงานมากเกินไปในการคิดเรื่องพวกนี้ค่ะ มัวคิดว่าแล้วเขาจะมองตันยังไง คิดกับตันยังไง พูดถึงตันในแบบไหน แล้วเขาคาดหวังอะไรจากตาลบ้าง แต่ความจริงก็คือไม่ว่ายังไง ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหน ก็มีคนตัดสินเราอยู่ดีค่ะ นี่แหละค่ะหนังสือเล่มนี้ถึงขายดี และมีคนพูดถึงเยอะ ตันได้ยินหนังสือเล่มนี้มานานแล้ว แต่ก็ไม่ซื้อมาอ่านสักที เพราะมัวแต่จัดว่า ก็แค่ช่างแม่งไหมอ่ะทำไมถึงมีคนเอามาพูดเป็น topic ได้จริงจังขนาดนั้น จนวันหนึ่งอยากได้หนังสือสักเล่มไปอ่านในทริปค่ะ ก็เลยอ่ะเล่มนี้แหละ มันค้างคาอยู่นานละ ทริปนี้ก็ไม่ได้ plan จะเที่ยวอะไรมากอยู่แล้ว สรุปคืออ่านจบทั้งเล่มใน1วันค่ะ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นกับตาลมาก่อน เป็นหนังสือที่ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เมลโรบินเขาเก็บรายละเอียด แล้วก็ตัวอย่างยิบย่อยได้ดีมากค่ะ เห็นภาพชัด เล่าดี อ่านไปก็เออวะ ใช่แฮะ ก็เป็นเรื่องที่เรารู้ๆกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ แต่เราลืมที่จะคิดทบทวนสิ่งเหล่านี้ไป เรากำลังให้ค่ากับความคิดเห็นของคนอื่น ซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้คิดเห็นอะไรกับคุณด้วยซ้ำ เราอาจจะกำลังคิดไปเองค่ะ เราใช้ชีวิตเหมือนว่าถ้าจะทำอะไรก็คิดถึงคนอื่น คิดพรุงพรังไปหมด แล้วทุกคนรอบตัวเขาจะรักเรา ถ้าเชื่อฟังแม่ ทำตามที่แม่บอก แล้วแม่จะเลิกบ่น ถ้าเรารับงานเพิ่มอีกไว้ค่ะหัวหน้า หัวหน้าก็จะรักและก็ให้เกียรติเรา ถ้าเราทำตัวเป็นมิตรมากกว่านี้หน่อย เพื่อนร่วมงานน่าจะชวนเราไปกินข้าวเที่ยงด้วยกัน ถ้าทำอะไรไปไหนก็นึกถึงเพื่อนตลอด แล้วเขาก็น่าจะทำแบบนั้นกับคุณเช่นกัน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอคะ คุณทำงานหนักขึ้น ยอมคนอื่นมากขึ้น ทำตัวเองให้หดลงกว่าเดิม แต่ก็ยังมีคนผิดหวังในตัวคุณอยู่ดี มีใครบางคนวิจารณ์คุณอยู่ดี สุดท้ายคุณก็ยังคงรู้สึกว่าพยายามแค่ไหนมันก็ไม่เคยพอ การเอาความสุขของเราไปผูกกับพฤติกรรม ความคิดเห็น และความรู้สึกของคนอื่น มันอาจจะบั่นทอนความสุขของตัวเองมากเกินไปนะคะ เพราะไม่ว่าพวกเขาจะมองคุณยังไง ตัวคุณก็ยังคงเป็นตัวคุณ คุณรู้จักตัวเองดีกว่าใครค่ะ มนุษย์ทุกคนถูกออกแบบมาให้ต้องการที่จะควบคุมค่ะ มีงานวิจัย support เรื่องนี้ ลึกๆแล้วเราทุกคนต่างต้องการที่จะควบคุมทุกสิ่งในชีวิตตัวเอง ทั้งเวลา ความคิด การกระทำ สิ่งแวดล้อม อนาคต การตัดสินใจ รวมถึงผู้คนรอบตัว เพราะถ้าหากเราควบคุมได้เราจะรู้สึกสบายใจ แล้วก็ปลอดภัย เราเลยอยากควบคุมทุกสิ่ง และหลายครั้งเราเองก็ไม่รู้ตัวเลยค่ะ แต่ความจริงก็คือ ไม่ว่าคุณจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ค่ะ สิ่งเดียวที่ควบคุมได้คือตัวคุณเอง ความคิดของคุณ การกระทำของคุณ และความรู้สึกของคุณเองค่ะ และเมื่อคุณเลิกที่จะพยายามที่จะควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ก็เท่ากับว่าคุณเลิกที่จะสิ้นเปลืองพลังงาน คุณได้สิทธินั้นค่ะ สิทธิ์ที่จะได้เวลาของคุณคืนมา ไม่ใช่ทุกคนจะคู่ควรกับเวลาแล้วก็พลังงานของเรา ถูกไหมคะ ยิ่งคุณปล่อยให้พวกเขาใช้ชีวิตของพวกเขาไป ชีวิตคุณก็จะยิ่งดีขึ้น ยิ่งคุณปล่อยให้เขาเป็นในแบบที่เขาอยากเป็น รู้สึกแบบที่เขารู้สึก คิดแบบที่พวกเขาคิด ความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นๆรอบตัวก็จะยิ่งดีขึ้นค่ะ มันง่ายมากเลยค่ะ ที่เราจะบอกตัวเองว่าที่ทำไปทั้งหมดก็เพราะรัก ไปเจ้ากี้เจ้าการบอกเขาให้แต่งตัวแบบนี้ ไปทำนั่นทำนี่เพิ่ม มันขวางตาเราไปหมด เอ๊ะ สรุปว่าแนะนำเพราะเขาหรือว่าเพราะเรากันแน่นะคะ หลังจากที่ตันได้ลองใช้ ลองพูดกับตัวเองว่า let them ทุกครั้งที่รู้สึกขัดตากับบางสิ่ง ตอนนี้รู้แล้วค่ะ ว่าสิ่งนั้นมันไม่คุ้มค่ากับเวลาของตาลเลย บางอย่างไม่สมควรที่จะได้รับความใส่ใจจากเราด้วยซ้ำ ยิ่งลองพูดดูก็ยิ่งมีเวลาให้ตัวเองมากขึ้น มีเวลาคิด มีเวลาหายใจ มีเวลาจะไปใช้กับสิ่งที่สำคัญกับตัวเอง มีเวลาดูแลตัวเอง ลองดูค่ะ ไม่มีอะไรเสียหายนี่คะ สิ่งที่ตาลอยากแชร์คือ อย่าบังคับให้พวกเขาเปลี่ยนเลยค่ะ ปล่อยให้พวกเขาเป็นตัวเอง เพราะพวกเขากำลังแสดงตัวตนที่แท้จริงให้คุณเห็น ก็แค่ปล่อยเขา เขาจะได้สบายตัว สบายใจ แต่ถ้านั่นทำคุณไม่สบายใจ คุณก็แค่ let them ให้เขาเป็นแบบนั้น แล้วคิดต่อ ว่าจะ let me ให้คุณเลือกว่าคุณทำอะไรได้บ้างในเรื่องนี้ หยุดพยายามควบคุมคนอื่น แล้วกลับมาใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ เมลเขาเขียนถึงตัวเองทำให้ตาลนึกถึงเพื่อนสนิทคนนึงค่ะ ด้วยความที่เป็นลูกคนโต เราก็จะเข้าใจว่าเราชอบแก้ปัญหา ถ้าไม่ก้าวเข้าไปจัดการกับสถานการณ์ ทุกอย่างจะพัง และมีแค่ฉันเท่านั้นที่ต้องเข้าไปทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง ทั้งความสัมพันธ์ งาน เพื่อน หรือแม้แต่อารมณ์ของผู้คนรอบตัว เวลาที่บางสิ่งไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง จะรู้สึกว่าตัวเองบกพร่อง แต่สิ่งที่เมลบอกก็คือ ที่เราอยากควบคุมนั้นมันอาจจะมาจากความกลัวค่ะ กลัวที่ต้องมาจัดการยุ่งยากทีหลัง กลัวว่าจะไม่ถูกยอมรับ กลัวว่าจะไม่สำคัญ คุณถูกยอมรับและเป็นคนสำคัญเสมอค่ะ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปจัดการควบคุม Let them จัดการปัญหาของพวกเขาก่อน ในหนังสือมีตัวอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าในที่ทำงานเช้านี้เพื่อนร่วมงานของคุณ เขาดูแบบอารมณ์เสียหงุดหงิดกับอะไรสักอย่าง ปกติคุณอาจจะอยากเข้าไปทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้น ไปถามไถ่เปลี่ยนบรรยากาศให้ดีขึ้น แต่เขาไม่รับความหวังดีนี้ คุณก็พลอยจะอารมณ์เสียไปด้วย แทนที่จะให้เขาปล่อยพลังงานลบๆใส่คุณ ลองพูดกับตัวเองว่า let them ให้เขาทำหน้าบูดบึ้งไป มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ แล้วคุณก็ let me ให้ตัวเองกลับไปโฟกัสที่งานค่ะ คุณต้องยอมเลิกที่จะอนุญาตให้คนอื่นสร้างความเครียดที่ไม่จำเป็นให้กับชีวิตคุณค่ะ ตาลใช้คำว่าไม่จำเป็น เพราะตาลคิดว่าความเครียดบางอย่างจำเป็นต่อชีวิตตาลค่ะ มันเป็นแรงกระตุ้นในการทำบางสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สนุกที่จะได้คิดได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ชอบความเครียดที่เลือกได้เองค่ะ ไม่ใช่ความเครียดที่ใครก็ไม่รู้เอามายัดเยียดให้ เลิกยอมให้คนอื่นมาทำให้ชีวิตคุณเครียดค่ะ พูดง่ายแต่ทำยากใช่ไหมคะ แต่ก็พูดไปก่อนค่ะ บอกตัวเองแบบนี้เสมอ แล้วค่อยๆพยายามทำค่ะ ทุกที่ไม่ว่าคุณจะสุขหรือทุกข์ คุณสงบได้ค่ะ ไม่มีอะไรสวยงามไปกว่าความสงบสุขในชีวิตแล้วถูกไหมคะ อารมณ์ของพวกเขาก็ let them รู้สึกไปค่ะ ให้คุณ let me just enjoy life นะคะ การที่เขามีชีวิตที่ดีเขาไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเราค่ะ วิธีการตอบสนองของคุณต่อชีวิตของพวกเขาต่างหากที่ทำให้คุณเจ็บปวด ความอิจฉาคือคำเชิญจากตัวตนในอนาคตของคุณ คุณเลือกได้ค่ะ ว่าจะให้ความอิจฉามันมีผลยังไงกับตัวคุณ เวลาที่คุณเลื่อน Instagram ไปเจอรูปที่คนคนหนึ่งโพสต์ แล้วรู้สึกอิจฉา คุณคิดอะไรอยู่ แล้วทำอะไรหลังจากนั้นคะ ถ้าสิ่งที่คุณทำสุดท้ายแล้วมันคือการยอมรับให้ความสำเร็จของคนอื่นมาขัดขวางตัวเรา ตาลอยากแชร์เรื่องนี้ค่ะ ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือ คุณไม่สามารถที่จะควบคุมความสำเร็จ ความโชคดี หรือจังหวะชีวิตดีๆของคนอื่นได้ใช่ไหมคะ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือ เราทำอะไรกับตัวอย่างที่เราเห็นจากคนอื่น และเราทำอะไรต่อไปหลังจากนั้น คุณอาจกำลังรู้สึกว่าชีวิตไม่ยุติธรรมเลย ใช่ค่ะ แล้วไงคะ ถ้ามัวแต่โทษโชคชะตาว่าชีวิตไม่ยุติธรรมเลย คุณกำลังทำให้แรงจูงใจของตัวเองค่อยๆหมดไปค่ะ และนั่นก็กำลังขัดขวางการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นของตัวเองอยู่ ถ้าคุณเอาแต่คิดแบบนั้น มันก็จะเป็นแบบนั้นแหละค่ะ ยิ่งคิดก็ยิ่งเป็นจริง เพราะสมองของเราเขาจะหาเหตุผลมา support ตัวเองเสมอ ถูกไหมคะ เมลเขาเขียนแบบนี้ค่ะ ทุกคนมีไพ่ในมือ ลองมองไพ่ที่มีอยู่ แล้วเล่นเกมนี้ให้ดีที่สุดในไพ่ที่มี ถ้าคนอื่นไพ่ดีกว่า เขาชนะก่อน มันก็เรื่องของเขาค่ะ Let them ให้ชนะไปก่อน เราก็แค่พยายามทำเกมของเราให้ดีที่สุดค่ะ อย่ามัวแต่ไปเสียเวลามองไพ่ของคนอื่น ถ้าเราเลือกไพ่ไม่ได้ โฟกัสตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง จะเอาไพ่ในมือไปเล่นยังไง ถึงจะชนะในเกมชีวิตนี้ได้ต่างหาก คือเรื่องที่เราต้องทำ จดจ่อกับไพ่ที่มีอยู่ แล้วเลือกค่ะ ว่าจะเล่นยังไง การเปรียบเทียบแล้วเกิดความรู้สึกอิจฉา มันแสดงให้คุณเห็นว่าด้านไหนในชีวิตที่ควรจะกลับไปใส่ใจมากกว่าเดิม คนที่คุณรู้จักวันนี้เขาสำเร็จ นั่นหมายความว่าคุณหมดเวลาที่จะอ้างนู่นอ้างนี่ แล้วลงมือทำซะ ถ้านั่นก็คือฝันของคุณเหมือนกัน คุณอาจจะเจ็บปวดที่เห็นความพยายามอย่างมากของคนอื่น ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ วันนี้มันออกดอกออกผลแล้ว แต่คุณยังไม่เริ่มสักที คุณก็ทำได้ค่ะ ทำเล็กทำน้อยหรือว่าเล่นใหญ่ ก็ทำไปเถอะค่ะ แค่เริ่มสักทีหนึ่ง ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกอิจฉาใครสักคน ลองนั่งลง แล้วคุยกับตัวเองดูค่ะ จากสิ่งที่เห็น เราจะทำอะไรกับชีวิตของตัวเองได้บ้าง ถ้าตอนนี้คุณมีบางอย่างที่ตั้งใจจะทำ มีไอเดียที่เจ๋ง คิดทบทวนวางแผนทุกอย่างมาดีแล้ว เหลือแค่ รอเวลาที่เหมาะสม รอให้รู้สึกพร้อม หรือรู้สึกกลัวน้อยกว่านี้หน่อย รอให้ใครบางคนเดินมาบอกว่า วันนี้เป็นวันที่ต้องเริ่มละ แต่ ปัญหาของการรอก็คือ ไม่มีใครมาบอกคุณได้ดีที่สุดหรอกค่ะ รู้ไหมคะ คุณต้องการคำอนุญาตจากเพียงคนเดียวก็คือ ตัวคุณเองค่ะ และเมื่อไหร่ที่คุณจะกล้าหาญพอ วันที่ความกังวลมันหมดไปหรือเปล่า ไม่มีค่ะ คนรอบตัวพูดกับตาลว่าเป็นคนกล้าจัง กล้าลุกออกมาทำนู่นทำนี่ กล้าที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ จริงๆแล้ว ความกลัวของตาลมันก็ยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ยังคงกลัวพัง กลัวพลาด กลัวเฉม กลัวเสร่อ แต่ตาลก็จะถามตัวเองว่าอยากทำสิ่งนี้จริงๆไหม ใช่ค่ะ ตาลอยากทำ งั้นก็ลุย แค่นี้เอง ทำทั้งๆที่กลัว ทำทั้งๆที่ลังเลสงสัยในตัวเอง ทำทั้งๆที่ทางมันสว่างบ้าง มืดบ้าง ทำทั้งๆที่สามารถคิดข้ออ้างได้สารพัดที่จะไม่ทำมันเนี่ยแหละค่ะ Let them พูดถึงเราในแบบที่พวกเขาอยากพูด Let them วิจารณ์สิ่งที่พวกเขาอยากวิจารณ์ ถ้าพวกเขาที่ตันกำลังพูดถึงคือคนที่ตันรัก คือคนที่ตันแคร์ ไม่ได้หมายความว่าตันช่างแม่งเถอะ ไม่แคร์ความรู้สึกเขานะคะ แต่ตันเคารพความคิดเห็น คำเตือน รวมถึงคำแนะนำของพวกเขา นั่นก็มาจากความเป็นห่วง เข้าใจค่ะ แต่ตันก็เคารพการตัดสินใจของตาลเองเหมือนกัน คิดดีแล้วว่ารับผิดชอบการตัดสินใจครั้งนี้ไหว Let me ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ Let me respect เคารพตัวเอง วันหนึ่งที่เรามีความสุขในสิ่งที่เราเลือก จนมวลของความสุขมันส่งไปถึงคนเหล่านั้น เขาก็อาจจะดีใจกับเราก็ได้ค่ะ หรือว่าใน best case สิ่งที่เราทำมันอาจจะ inspire ให้เขาได้กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำสิ่งที่เขากลัวมาตลอดเหมือนกันก็ได้ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยากจะห้ามคนข้างๆไม่ว่าจะเพื่อน เพื่อนร่วมงานแฟนลูกๆหรือว่าพ่อแม่ก็ตาม ไม่ต้องห้ามค่ะเคารพการตัดสินใจและเชื่อมั่นในพวกเขา ไว้ค่อย support อยู่ข้างๆหรือว่าคอยปลอบในวันที่เขาต้องการ น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการที่สุดนะคะอย่างน้อยก็ ตาแหละคนนึงที่ต้องการแบบนี้ ทุกคนมีฝันทุกคนมีสิ่งที่อยากทำ คุณห้ามได้วันนี้มันก็ยังค้างคาในหัวเขาอยู่ดีค่ะ Let them ได้เป็นตัวของตัวเองเถอะนะคะ เอาล่ะวันที่พร้อมที่สุดจะไม่เกิดขึ้นค่ะ 5 4 3 2 1 ลุกไปทำสิ่งที่อยากทำค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกฝันนะคะไว้มาเล่าเติมใจให้กันในคอมเมนต์หน่อยนะคะอยากอ่านค่ะ ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนใครสักคนด้วยเหตุผลที่ว่าคุณรักและหวังดีกับเขาคุณทำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคนเราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อพวกเขาอยากเปลี่ยน มีงานวิจัย support เรื่องนี้ ตาลอยากแชร์เรื่องของพ่อของตาลค่ะ ไม่กล้าคิดเลยว่าพ่อจะหยุดเมาเหล้าได้ ตาลแม่แล้วก็น้องชายพยายามกันมาทุกวิธีแล้วค่ะ ถ้าคุณพอจะนึกวิธีที่จะทำให้คนคนหนึ่งที่ดื่มเหล้าเมาทุกวันหยุดดื่มได้ ตาลลองมาแล้วทุกวิธี ตั้งแต่7ขวบที่พยายามสอบให้ได้ที่1ของห้อง เพื่อแลกกับพ่องดเหล้าเป็นช่วงสั้นๆโตมาพอหาเงินได้ก็ใช้เงินซื้อค่ะเรามันถนัดอยู่แล้วเรื่องนี้แต่ว่าพ่อก็ยังเมาค่ะ จนถึงอายุ36ก็เกือบ30ปีที่ตาลพยายามใช่ไหมคะ จนบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกเราแบกเรื่องนี้มานานพอแล้ว ถ้านี่คือความสุขเดียวของเขา ถ้าเขาอยากทำและอยากเป็นแบบนี้ก็ let them ถ้าเกิดอะไรที่เราต้องแก้ ก็ค่อยแก้แล้วกัน วันหนึ่ง พ่อก็หยุดเองโดยที่ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทำไม เขาก็คงอยากหยุดของเขาเอง ตาลไม่เคยคิดเลยจริงๆค่ะว่าจะมีวันนี้ ก็นั่นแหละค่ะมันชัดเจนมากสำหรับเรื่องที่กำลังจะเล่า ความจริงแล้วผู้คนจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อพวกเขาอยากเปลี่ยนค่ะ ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะอยากให้เขาเปลี่ยนมากแค่ไหน ไม่สำคัญเลยว่าเหตุผลของคุณมันจะฟังขึ้นมากแค่ไหน และ ไม่สำคัญเลยว่า หากเขาไม่เปลี่ยนเขาจะต้องเจอกับผลกระทบใหญ่แค่ไหน ถ้าคนคนหนึ่งไม่ต้องการจะเปลี่ยน เขาก็จะไม่เปลี่ยนค่ะ และที่มากไปกว่านั้นก็คือ การสร้างแรงกดดันให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลง มันมีแต่จะเพิ่มความตึงเครียด ขุ่นเคือง แล้วก็ห่างเหินกันในความสัมพันธ์ค่ะ หากคุณอยากเปลี่ยนแปลงใครสักคนมากๆ คุณอาจจะกังวลเกี่ยวกับเขา อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงมองไม่เห็นว่านี่เป็นปัญหา หรือทำไมเขาถึงไม่มีแรงจูงใจที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ทำไมเขาถึงไม่ทำในสิ่งที่เราขอ ตาลชวนคิดแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราผลักใครสักคน มันง่ายมากเลยที่เขาจะผลักเราคืนใช่ไหมคะ เขาอาจจะยังไม่ได้รับรู้ด้วยซ้ำว่าเราผลักนั้นเพราะว่าหวังดี คุณอยากให้คนในชีวิตคุณเปลี่ยนแปลง ยิ่งกดดัน พวกเขาก็จะยิ่งต้านค่ะ ลองคิดกลับกันดูสิคะ เราเองก็เป็นเหมือนกัน เวลาที่เรากำลังจะทำ พอแม่บอกปุ๊บ ไม่อยากทำแล้ว เวลาที่เขาไม่เปลี่ยน ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาแค่ขี้เกียจ หรือไม่อยากเปลี่ยนนะคะ เขาอาจจะท้อแท้ คิดไปเองว่าเขาคงทำไม่ได้หรอก สิ่งนั้นมันยากเกินไป แล้วเราทำอะไรได้ล่ะคะ เราไปทำให้เขาเปลี่ยนไม่ได้ Let them เป็นแบบนั้นค่ะ แต่เราเป็นสิ่งที่เราอยากเป็น และอยากให้เขาเป็นได้ ตาลยกตัวอย่างเป็นการวิ่งละกันค่ะ หลายคนคงเคยโดนเซ้าซี้ป้ายยาให้ออกไปวิ่งจากใครสักคนหนึ่งรอบตัวคุณ เคยใช่ไหมคะ <laughs> โอเคแหละ รู้ว่ามันดี แต่ว่าไว้ก่อน การพูดขึ้นมาว่า วันนี้อากาศดีจัง น่าไปวิ่งเนอะ ในวันที่เขาไม่ได้อยากไปวิ่ง มันก็คือการกดดันค่ะ การกดดันไม่ได้ผล แล้วอะไรจะได้ผลนะคะ เราก็แค่ออกไปวิ่งค่ะ ออกไปวิ่งอย่างที่เราอยากวิ่งเนี่ยแหละค่ะ สนุกมีความสุขกับการวิ่ง วันหนึ่งที่มวลความสุข สนุกมันส่งถึงเขา เขาเห็น เขาคิดของเขาเอง เขาอยากสนุกบ้าง เขาอยากแข็งแรง อยากมีสมาธิ หรือว่าอยากมีสังคมใหม่ๆ ถ้าเขาอยากวิ่ง เขาจะมาวิ่งเองค่ะ เราเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ ถ้าเขาอยากเปลี่ยน เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเองค่ะ เราต้องเชื่อความสามารถของคนอื่นในการปรับปรุงตัวของเขาเอง ในการใช้ศักยภาพของเขาเอง และบรรลุเป้าหมายของเขาเอง เพราะว่าปัญหามันไม่ใช่การที่คุณอยากเปลี่ยนแปลงเขา แต่ปัญหาคือแนวทางที่คุณจะเข้าไปเปลี่ยนเขาต่างหากค่ะ Let them ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ถ้าเขาอยากเปลี่ยน เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเองค่ะ Let me ให้ไปทำสิ่งที่อยากทำเหมือนกัน มันฟังดูเรียบง่าย แต่ตาลก็ไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะคะ Respect เคารพการตัดสินใจของผู้คนรอบตัว ก็เป็นการหวังดีที่เพียงพอแล้วค่ะ แม้ปัญหาจะใหญ่แค่ไหน หรือบางสิ่งจะทำให้คุณเครียดมากเพียงใด จะมีสิ่งที่คุณเปลี่ยนให้ดีขึ้นต่อคุณได้เสมอ ด้วยการกระทำและทัศนคติของคุณเองค่ะ มันคือ let me คุณไม่อาจควบคุมผู้คนรอบตัว การเมือง รัฐสวัสดิการ หรือว่าโลกทั้งใบนี้ได้ แต่คุณควบคุมสิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณตอบสนองได้เสมอ กลับมาใช้ชีวิตของคุณค่ะ คุณเลือกได้ว่าจะให้สิ่งไหนส่งผลกระทบต่อคุณ เลือกได้ว่าจะรับมามากน้อยแค่ไหน เลือกได้ว่าจะเข้าไปมีส่วนร่วม หรือไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไหนบ้าง คุณเลือกงาน ความสัมพันธ์ เลือกว่าปัญหาอะไรที่มีค่าพอจะใช้เวลาและพลังงานสู้กับมัน และเมื่อไหร่ที่ควรจะเดินออกมา เราเลือกได้ และนี่คืออำนาจที่เราหยิบยื่นให้กับตัวเองได้ค่ะ ปล่อยมือจากการยึดติดว่าสิ่งต่างๆมันควรจะเป็นยังไง แล้วยอมให้มันเป็นไปในแบบที่มันเป็น หมายความว่าคุณกำลังปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระค่ะ แทนที่จะเสียเวลากังวลว่าคนอื่นจะมองเรายังไง มาเริ่มใช้ชีวิตแบบที่จะทำให้เราภูมิใจในตัวเอง Let me ได้ทำในสิ่งที่ฉันอยากทำ Let them ช่วยตันไว้ค่ะ ทำให้ตันกล้าหาญขึ้น ยอมรับความจริง แล้วก็ยอมให้คนอื่นตัดสินตันอย่างเต็มที่ ตันควบคุมสิ่งที่คนอื่นคิดต่อตันไม่ได้ ก็เลยไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวสิ่งนี้ ไม่อยากให้ความคิดเห็นของคนอื่นมารั้งจากสิ่งที่อยากทำ แต่รู้สึกว่าเวลาของตาลมีค่าจังค่ะ อยากใช้เวลาทำสิ่งที่รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็สนุกที่จะได้ทำมัน เราเองยังควบคุมความคิดของเราไม่ได้เลยค่ะ ฉะนั้นไม่ว่ายังไง คุณก็ไม่อาจควบคุมสิ่งที่คนอื่นคิดกับคุณได้เลย ใช้ชีวิตของเราไปเถอะค่ะ เพราะชีวิตเป็นของเรา ถ้าชีวิตนี้เป็นเกม ก็อยากจะเล่นเกมที่อยากเล่นค่ะ เกมที่ตันจะสนุก มีความสุข เสี่ยงในเรื่องที่อยากเสี่ยง และรับไหว น่าจะเคยได้ยินโค้ดนี้กันนะคะ If you don't change it, you choose it. มันจึ้งเข้ามาตรงนี้เลยค่ะ ถ้าคุณไม่เปลี่ยน แสดงว่าคุณเลือกแล้ว Let them สำหรับตาลมันไม่ใช่การช่างแม่งเถอะแล้วแต่เลย แต่เป็นการยอมรับให้คนอื่นมีพื้นที่และความสบายใจที่จะใช้ชีวิตของตัวเอง แล้วก็มอบสิ่งเดียวกันนี้ให้กับตัวตันเองค่ะ ฟังมาทั้งหมดจะดีใจมากเลยค่ะ ถ้าสิ่งที่ตันแชร์จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะรับผิดชอบเต็มที่ต่อความสุข ความฝันและชีวิตของคุณเอง เพราะชีวิตง่ายได้กว่าที่เป็น just align your way.
Mind Bookshelf Podcast.